สวัสดีครับ ผมกัน gunnie Mysatic นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง Burning for You ของ คุณกระแตอาสยามนั่นเองนะครับ เย้ <coughs> ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เพราะว่า แกะท่าอยู่นะครับ แล้วก็ กำลังวางแผนว่าเราจะตั้งแนวกล้องอัดคลิปแบบนี้ยังไงดี เป็นคลิปสอนเต้นเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยนสไตล์แหวกแนวหน่อยนะครับ จะแปลกๆหน่อยเนาะ เป็นนักแคสเกมแล้วมาทำคลิปสอนเต้นอย่างเงี้ยมันจะดูแปลกๆหน่อย โอเค Burning for You ของกระแตอาสยามนะครับ ปล่อยเมื่อ8วันที่แล้วเอง หรือเปล่าครับ <laughs> ปล่อยเมื่อ 8 วันที่แล้วครับอาจมันแบบ8เกือบ9วัน แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปเรียวใน Instagram แล้วก็ Facebook ลงในทั้ง2 Official นะครับ มันอยู่ในโพสต์ชุมชนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ว่าอาจจะมีทำคลิปสอนเต้นอย่างนี้เนาะ อยากจะเชิญให้ Fantasy of Dream ทุกคนนะครับ เข้าร่วม Burning for You Challenge ของคุณแม่กระแตอาสยามกันเยอะๆนะครับ โอเค พร้อมดูท่าเต้นกันแล้วก็ไปลุยกันเลย ท่าเต้นของกระแตอาสยามนะคะ เพลง Burning for You นะครับ เต้นไม่ยากเลยนะครับ เต้นไม่ยากนะครับ ท่าเต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนเลย เพื่อนจะใช้มือข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยเนาะ ถ้าเป็นซ้ายให้เหวี่ยงนะครับ เหวี่ยง แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เหวี่ยงเสร็จ อย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็อย่างนี้ บัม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 อย่างนี้นะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็กางแขนแบบนี้นะครับ กางแขน แล้วก็ is burning for you นะครับ is burning for you นะครับ โอเค ย้อนใหม่เนาะ ตั้งแต่ท่อนเริ่มเลยเนาะ Just say bum ra fi ri bum bum นะครับ โอเค เอาใหม่เนาะ เมื่อกี้จากการแจ้งเตือนมันขึ้นนะครับ ลืมปิดการแจ้งเตือน บัมซิบาริบัมบัม My is burning for you burning for you เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ ทำเอวเป็นเลข8นะครับ เหมือนพวกเต้นลีลาศเนาะ บัมรารีรีบัมบัม my is burning for you บัมบารีบัมบัมอย่างนี้นะครับ เหงื่อแตกเริ่มเหงื่อแตกแล้วนะครับทุกคน ในคลิปเรียวเนี่ยผมทำด้านขวานะครับ ซึ่ง มันก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ได้เหมือนกันเนาะ เพียงแค่มันสลับข้างเท่านั้นเอง โอเค เข้าเรื่องต่อนะครับ <laughs> เข้าเรื่องต่อ แล้วก็เพื่อนๆก็ม้วนอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ พอเพื่อนๆม้วนได้แล้วนะครับทำอย่างนี้ ม้วนหลังแบบนี้ กระดกก้นหนึ่งครั้งนะครับทำอีกข้างหนึ่งกระดกสองครั้ง แล้วก็ทำนิ้วเนี่ย สะบัดไปตามแบบสะบัดไปตามก้นที่เราสะบัดเลยนะครับ is burning แล้วก็ทำนิ้วแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ทำเองเหมือนเลข8เหมือนเดิมนะครับ เย่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับท่อนกลางเนาะ เดี๋ยวมาดูกันท่อนเต็มๆเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคลุยนะครับ ตอนนี้ผมขอไม่เปิดเพลงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอานะครับ <laughs> ขออนุญาตไม่เปิดเพลงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ได้เนาะ โอเค เราร้องแบบที่ผมบรรยายเลยนะครับ You say bum raining bum bum my burning is for you bum ba bum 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 ba bum bum my burning is for you bum ba bum bum เย้ได้แล้วนะคะสำหรับท่าเต้น Burning for you นะครับของกระแตอาสยามนั่นเองนะครับ เย้ ผมเอามาแต่ท่อนกลางนะครับ เพราะว่าพวกคลิปเพลง challenge ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ เขาจะเน้นท่อนกลาง หรือท่อนที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆสำคัญของแต่ละเพลงนะครับ อย่างเช่นเพลง Queen Card ของ G Idol นะครับ ที่ ใน YouTube เนี่ยเขากำลังทำ challenge กันเลยนะครับ เขาจะเลือกเป็นท่อนอย่างแบบนี้นะครับ เขาจะเลือกท่อนแบบนี้ มันจะ ทำท่าต่อไปถัดไปว่า I am a queen card you are you my queen card แล้วก็จบด้วยนะครับ I'm a queen card I'm a queen card I'm a I'm a I'm a เออ นั่นแหละครับ มันคล้ายๆกัน เขาจะไฮไลท์ส่วนมันที่มันเป็นส่วนสำคัญสำคัญของแต่ละเพลง แล้วก็ ท่าเต้นที่ดูจำได้ แล้วก็เต้นไม่ยากนะครับ มาให้แฟนคลับหรือคนอื่นๆ challenge กัน มาเต้น challenge กันนะครับ สำหรับวันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับทำคลิป dance ทำคลิปสอนเต้นท่อนฮุกเพลง Burning for You ของกระแตอาสยามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับ แป๊บหนึ่งนะ พูดเยอะไปหน่อย พูดเยอะไปนิดนึง ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมไปเข้าร่วม Burning for You Challenge ของกระแตอาร์สยามกันเยอะๆนะครับ เย้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย